สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาประเทศไทย วันนี้อยู่พร้อมกัน สาม คนนะคะ ดิฉันนิติการกำลังวัน คุณรัตพลอ่อนสนิท และคุณคมสันศรีธนวิบุญชัย ร่วมคุยข่าวกับดิฉันในเช้าวันนี้นะคะ หลากประเด็นที่ต้องคุยกัน แต่ประเด็นแรกที่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ก็คือสถานการณ์ในยูเครนนะคะ ซึ่งตัวแทนของรัสเซียและยูเครนก็จัดการเจรจาสันติภาพมาเป็นรอบที่สี่แล้วนะคะแต่ว่าการเจรจาก็ยังไม่มีความคืบหน้ามากนักนะคะ แม้ว่าจะหารือกันหลายชั่วโมง และทั้งสองฝ่ายก็บอกว่าจะตกลงให้มีการเจรจารอบใหม่กันอีกครั้งในวันอังคารนะคะ ตามรายงานของ เอ พี โดยทางตัวแทนของทั้งสองประเทศนะคะ ก็แสดงความหวังว่าจะสามารถหาทางออกให้กับความขัดแย้งได้ ขณะที่การเจรจาก็ดำเนินต่อไปในระหว่างที่การโจมตีในหลายเมืองของยูเครนก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยทางเจ้าหน้าที่กลาโหมสหรัฐผู้หนึ่งได้เปิดเผยว่าขณะนี้ทหารรัสเซียนั้นอยู่ห่างจากใจกลางกรุงเคียฟเพียงแค่เพียงแค่ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ขณะที่ถึงตอนนี้ค่ะทางสหประชาชาติก็ประเมินว่ามีประชาชนเสียชีวิตในยูเครนแล้วกว่า หกร้อย คนนะคะ แล้วก็เชื่อว่ายอดผู้เสียชีวิตที่แท้จริงนั้นอาจจะสูงกว่านี้มาก ขณะที่ผู้ลี้ภัยหลายล้านคนโดยที่มากกว่า สองล้านแปดแสน คนเนี่ยข้ามพรมแดนไปในโปแลนด์และประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ถือเป็นวิกฤตผู้อพยพครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองมานะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ได้รับการพูดถึงในหน้าสื่อต่างๆนะคะ ก็เป็นประเด็นที่สตรีชาวยูเครนซึ่งตั้งครรภ์ใกล้คลอด แล้วก็ถูกเผยแพร่ภาพและคลิปของเธอไปตามสื่อต่างๆเนี่ย ปรากฏว่ารายงานล่าสุดคือเธอเสียชีวิตแล้วนะคะ พร้อมกับบุตร อันนี้เป็นรายงานของ เอ พี ที่มีออกมาโดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เอ พี ก็เผยแพร่ภาพและคลิปวิดีโอของสตรีไม่ทราบชื่อ ซึ่งถูกนำตัวออกมา ด้วยเปลสนามนะคะ ผ่านซากปรักหักพังในเมืองมาริโอโพลนะคะ โดยในพื้นที่ก็คือเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลผดุงครรภ์แห่งหนึ่งในพื้นที่ด้วย โดยในรายงานข่าวนะคะ เราระบุว่าศัลยแพทย์ทิมูมารินได้เปิดเผยกับ เอ พี ว่าสตรีมีครรภ์ในภาพดังกล่าวได้รับบาดเจ็บอย่างหนักนะคะ และทีมแพทย์ก็เร่งทำการผ่าคลอดให้เธอก่อนที่จะพบว่าเด็กในท้องนั้นไม่มีสัญญาณชีพแล้วนะคะ และเมื่อทราบว่าเธอสูญเสียลูกไปก็ร้องออกมาว่าฆ่าฉันให้ตายซะเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ในขณะที่ศัลยแพทย์ก็พยายามที่จะยื้อชีวิตเธอนะคะ ให้ความช่วยเหลือเป็นเวลา สามสิบ นาทีก่อนที่จะไม่สามารถยื้อชีวิตเหยื่อสงครามรายนี้เอาไว้ได้นะคะ โดยทางทีมแพทย์ก็เปิดเผยภายหลังว่าทางสามีและพ่อของเธอติดต่อมาขอรับศพไปทำพิธีต่อไปแต่ว่าหลังจากเกิดเหตุรวมถึงมีรายงานการโจมตีโรงพยาบาลผดุงครรภ์นี้ออกมานะคะ ทำให้หลายฝ่ายมีการกล่าวหาว่ารัสเซียนั้นได้ก่ออาชญากรรมทางสงครามขึ้นแล้วนะคะ ขณะที่ทางฝ่ายรัฐบาลรัสเซียก็เปิดเผยว่าพื้นที่ที่ตั้งโรงพยาบาลแห่งนี้ถูกกลุ่มหัวรุนแรงชาวยูเครนยึดเป็นที่มั่นแล้ว และไม่มีผู้ป่วยและทีมแพทย์ฉุกเฉินในภายในอาคารดังกล่าวแม้แต่คนเดียว ขณะที่เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำองค์การสหประชาชาติและสถานทูตรัสเซียในกรุงลอนดอนก็พูดไปในเชิงเดียวกันนะคะว่าภาพทั้งหมดที่ถูกเผยแพร่ออกมานั้นเป็นข่าวปลอมทั้งสิ้น ขณะที่ทาง เอ พี ก็ไปติดตามตัวผู้รอดชีวิตจากเหตุโจมตีในพื้นที่ดังกล่าวนะคะ ที่ถูกนำตัวไปรักษาใน ชานเมืองมาริอูโพลก็เปิดเผยไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ว่ามันมีการโจมตีมีการระเบิดเกิดขึ้น นอกอาคารจริง และการโจมตียังดำเนินขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่มีทีมแพทย์และพยาบาลที่ยังพยายามปฏิบัติหน้าที่ของตนต่อไปอย่างเต็มที่ แม้ว่าสถานการณ์นั้นจะยกระดับรุนแรงขึ้นก็ตามค่ะ นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากกันนะคะ อีกด้านหนึ่งสื่อในสหรัฐออกมาเปิดเผยว่ารัสเซียนั้นออกมาขอความช่วยเหลือทางการทหารและทางเศรษฐกิจจากจีน แต่เห็นว่าตอนนี้จีนก็มีความเคลื่อนไหวในประเด็นดังกล่าวด้วยใช่ไหมคะ คุณคมสันคะ
ครับข่าวนี้เป็นการสรุปมาจากทั้งสำนักข่าว Reuters นะครับ New York Times แล้วก็ Washington Post ครับโดยมีรายงานระบุว่ารัสเซียกำลังขอความช่วยเหลือทั้งด้านการทหารและก็เศรษฐกิจจากประเทศจีนครับ โฆษกสถานทูตจีนในกรุงวอชิงตันครับออกมาปฏิเสธบอกว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ ส่วนทางด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนครับเจ้าหลี่เจี้ยนกล่าวในวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นครับชี้ว่าประเทศสหรัฐพยายามเผยแพร่ข่าวปลอมครับมุ่งเป้าไปที่จีนในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับยูเครน ส่วนก่อนหน้านี้ครับในวันอาทิตย์ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของสหรัฐครับเจค ซัลลิแวนนะครับกล่าวในรายการ Meet the Press นะครับทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ซี บอกว่าจีนและก็ประเทศอื่นๆไม่ควรยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือรัสเซียเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงมาตรการลงโทษจากชาติตะวันตก อีกทั้งยังชี้นะครับว่ารัสเซียเริ่มกล่าวหาประเทศอื่นครับว่ากำลังจะโจมตีด้วยอาวุธเคมีแปลว่ามีโอกาสนะครับที่รัสเซียจะโจมตีจะใช้การโจมตีลักษณะนี้เสียเอง สัปดาห์ที่แล้วครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของมาเลเซียของรัสเซียนะครับมาเรียซาคาโรวาครับบอกว่าสหรัฐให้การสนับสนุนด้านการเงินในการผลิตอาวุธเคมีและก็อาวุธชีวภาพในยูเครน แต่ว่าคำพูดดังกล่าวครับเป็นการกล่าวหาที่ไม่มีหลักฐานใดๆนอกจากนี้ครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะฮะเจ้าหลี่เจี้ยนยังกล่าวหาเพิ่มเติมครับบอกว่ามีห้องทดลองด้านชีวภาพในยูเครนจำนวนมากถึง ยี่สิบหก แห่งครับถูกควบคุมโดยกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ เจ้าหน้าที่ของสหรัฐเชื่อว่าจีนพยายามที่จะช่วยปกปิดประเด็นของกองทัพรัสเซียนะฮะที่กำลังจะใช้อาวุธเคมีโจมตีชาวยูเครน โดยโฆษกทำเนียบขาวครับเจนซากิกล่าวว่าคำกล่าวอ้างของรัสเซียครับเป็นส่วนหนึ่งในความพยายามที่จะใช้เป็นข้ออ้างในการโจมตีด้วยอาวุธเคมีหรือว่าอาวุธชีวภาพโดยรัสเซียเองครับคุณนิติการครับ
ท่าทีของจีนนี่ก็เป็นท่าทีที่นานาประเทศก็จับตานะคะสำหรับสถานการณ์ของรัสเซียกับยูเครนในตอนนี้เอาละค่ะในระหว่างที่ทั่วโลกก็ติดตามข่าวสารการบุกยูเครนของรัสเซียมีผู้คนจำนวนจำนวนหนึ่งนะคะต้องการที่จะเป็นทหารอาสาเข้าไปช่วยยูเครนในการปกป้องประเทศอย่างไรก็ตามแต่ละประเทศเองก็มีกฎหมายเฉพาะที่ ควบคุมในประเด็นนี้อยู่และคุณรัฐพลก็จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตัวบทกฎหมายในเรื่องนี้ค่ะ
ครับ ตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทราบนะมีคนจำนวนมากในหลายประเทศเนี่ยบอกว่าอยากจะไปช่วยยูเครนปกป้องอธิปไตยของยูเครนนะทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนประเทศอื่น โดยรอยเตอร์สเนี่ยเขาได้บอกว่ามีคนในหลายประเทศเช่นนะไม่ว่าจะเป็นแคนาดา อินเดีย อังกฤษ หรือแม้แต่กระทั่งอเมริกาเองเนี่ยก็อยากจะไปรบในในประเทศยูเครนนะช่วยยูเครนปกป้องดินแดนจากการบุกของรัสเซีย เขาก็เลยทำคำถามเหมือน คิว แอนด์ เอ ฮะคุณนิติการว่า ถ้าทำแบบนี้ในประเทศต่างๆเนี่ยจะถูกต้องตามกฎหมายภายในหรือไม่นะครับ อย่างที่คุณนิติการว่า แล้วแต่ประเทศเลยนะ มาดูประเทศ สหรัฐก่อนละกันนะเขาบอกว่าสหรัฐเนี่ย ตามกฎหมายสหรัฐไม่ได้มีกฎหมายห้ามอย่างเฉพาะเจาะจงนะไม่ให้คนอเมริกันเนี่ยไปร่วมกับกองทัพประเทศอื่นนะฮะอันนี้ตามข้อมูลของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐจะติดนิดเดียวนะฮะก็คือมีกฎหมายที่เรียกว่า Neutrality Act อันนี้เนี่ยจะเป็นข้อจำกัดสำหรับการไปช่วยรบกับประเทศที่ไม่ได้เป็นอริกับอเมริกา ก็พูดง่ายๆว่าถ้าไม่ใช่คู่ขัดแย้งของอเมริกาแล้วคุณไปช่วยรบให้กับประเทศนี้เนี่ยจะเจออะไรบ้างนะเขาบอกว่าอาจจะกลับมาเจอโทษจำคุกนะฮะหรือว่าอาจจะมีการ ปูทางไปสู่การขอคืนสัญชาติโดยบุคคลคนนั้น แต่ว่าถ้าดูภาพใหญ่กว่านั้นเขาบอกว่าคดีมีคดีหนึ่งเคยสู้ถึงศาลสูงของอเมริกา แล้วศาลก็บอกว่าการกระทำเช่นว่าไปร่วมรบกับประเทศที่แม้จะไม่ใช่เป็นอริศัตรูของอเมริกานะก็ถือว่าไม่ใช่มีเหตุผลพอเพียงที่จะไปถอดสัญชาติเขาได้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะมาดูประเทศอื่นกันบ้าง อย่างอังกฤษนะฮะ อังกฤษบอกว่า ผู้ที่เดินทางไปรบในยูเครนเนี่ยอาจจะกลับมาถูกดำเนินคดีในอังกฤษได้นะฮะโดยกฎหมายของอังกฤษที่ใช้ลงโทษบุคคลเหล่านั้นเรียกว่า Foreign Enlistment Act นะครับก็ เป็นเรื่องของอังกฤษ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ากฎหมายนี้เนี่ยของอังกฤษเนี่ยเป็นกฎหมายเก่านะกฎหมายเก่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีมาแล้วที่แก้ครั้งล่าสุด แล้วก็ยังไม่เคยใช้ในความขัดแย้งในยุคปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นักวิเคราะห์ก็บอกว่าเนื่องจากไม่ได้ใช้มานานอันนี้ก็ยังเป็น question mark อยู่นะครับส่วนในออสเตรเลียนี่ผู้นำออสเตรเลียนะสกอตต์มอริสันบอกเลย อย่าพึ่งไปรบในยูเครนนะบอกกับประชาชนของของพวกชาวออสซี่นะบอกว่ากลับมาเนี่ยอาจจะมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับสถานะทางกฎหมายของพวกคุณได้นะ ส่วนอินเดียนะมีเคยมีการพิจารณาคดีคนอินเดียเนี่ยไปรบในอิรักเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะโดยกระทรวงกิจการภายในของอินเดียบอกกับศาลสูง ในเมืองเดลีครั้งนั้นนะว่า การอนุญาตให้ชาวอินเดียไปรบในข้อขัดแย้งต่างประเทศเนี่ยอาจจะนำไปสู่ข้อกล่าวหารัฐบาลอินเดียได้ว่าส่งเสริมการก่อการร้ายในต่างประเทศนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวจากสงครามอิรักอ่ะถามว่าประเทศอะไรบ้างที่อนุญาตให้คนไปรบในต่างประเทศโดยที่ไม่ได้มีข้อจำกัดอย่างประเทศที่ผมเพิ่งกล่าวมานะเขาบอกว่าประเทศที่ค่อนข้างฟรีในเรื่องนี้ก็คือเยอรมนีนะฮะเดนมาร์กรัสเวียแล้วก็แคนาดาโดยรอยเตอร์บอกว่าทางแคนาดาเนี่ยมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการตัดสินใจส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ ท้ายสุดนะบอกว่าถ้าสมมุติว่าคนของประเทศคุณเนี่ยไปรบในยูเครนแล้วถูกรัสเซียจับเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ นักวิเคราะห์บอกว่ามีกฎหมายระหว่างประเทศที่ถ้าคุณจับใครไม่ว่าจะถือสัญชาติใดก็ตามนะ คุณจะต้องปฏิบัติต่อเขาภายใต้กฎหมายที่ว่าด้วยนักโทษสงครามนะซึ่งนั่นหมายความว่าคุณจะต้องให้อาหารยารักษาโรคแล้วก็น้ำแก่คนเหล่านั้นพูดง่ายๆว่าจะต้องให้เครื่องประทังชีวิตของคนเหล่านั้นให้อยู่ต่อไปได้ถึงแม้เขาจะเป็นอริกับคุณเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามคุณอธิการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเนี่ยได้บอกสัปดาห์ที่แล้วว่า ถ้าเจอทหารอาสาตะวันตกนะจะไม่ปฏิบัติในเรื่องนี้นะอย่างนักโทษสงครามแล้วก็อาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายรัสเซียด้วยเป็นคดีอาญาครับ
ถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะสำหรับเรื่องของการที่จะเข้าไปร่วมช่วยรบให้กับประเทศอื่นๆในการปกป้องอธิปไตยมีข้อจำกัดหรือว่ามีตัวบทกฎหมายที่เปิดทางหรือปิดทางได้อย่างไรบ้างนะคะเอาละค่ะไปที่ไต้หวันกันต่อล่าสุดเห็นว่ากองทัพอากาศไต้หวันในตรวจพบเครื่องบินรบของจีน สิบสาม ลำนะคะรุกเข้ามาในเขตน่านฟ้าอีกครั้งเมื่อวันจันทร์อันนี้เป็นรายงานของรอยเตอร์โดยทางไต้หวันก็เตรียมระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานพร้อมยิงนะคะหลังจากพบว่ามีเครื่องบินรบรุ่น เจ สิบ เจ็ด ลำนะคะ เจ สิบหก อีก ห้า ลำ และ วาย แปด อีก หนึ่ง ลำ เข้ามายัง Air Defense Zone นะคะทางตะวันออกเฉียงเหนือของไต้หวันและจำนวนเครื่องบินรบเนี่ยอาจจะลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ในช่วงสองปีที่ผ่านมานั้นจีนได้ส่งเครื่องบินรบเข้ามาวนเวียนบริเวณน่านฟ้าของไต้หวันอยู่บ่อยครั้งแต่ว่าไม่เคยมีกรณีที่บินเข้าใกล้ตัวเกาะแต่อย่างใดแต่ว่าทางไต้หวันเองก็ประกาศดำเนินการระวังภัยขั้นสูงเอาไว้หลังเกิดความกังวลว่าปักกิ่งจะรุกรานไต้หวันหลังจากเห็นกรณีของรัสเซียที่ส่งกองทัพบุกยูเครนนะคะ เอาละค่ะไปต่อที่ประเด็นโควิดในสหรัฐกันต่อเห็นว่าล่าสุดอดีตผู้นำสหรัฐติดโควิดอีกรายแล้วเหรอคะคุณณัฐพลคะ
ใช่ครับเป็นประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับก็ได้เปิดเผยเมื่อช่วงค่ำวันอาทิตย์นะครับว่าตนนั้นมีการ มีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นบวกนะครับแล้วก็แต่ว่ายังคงมีอาการเนี่ยไม่มากนะแข็งแรงดีขณะที่มิเชลโอบามาภรรยานั้นมีผลตรวจเป็นลบนะครับ อดีตประธานาธิบดีโอบามาเขียนใน Twitter นะครับว่ามีอาการระคายคอเล็กน้อยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับแต่โดยรวมแล้วรู้สึกสบายดี โอบามานั้นยังได้กล่าวสนับสนุนให้คนอเมริกันนั้นฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ โดยทางสหรัฐนั้นมีอัตราการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเริ่มลดลงแล้วนะครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อในอเมริกาขณะนี้อยู่ที่เฉลี่ยนะฮะวันละ สามหมื่นห้าพัน คนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เคยขึ้นถึงหลายแสน คุณนิติการคงจะจำได้นะฮะ แล้วก็ศูนย์ควบคุมแล้วก็ป้องกันโรคสหรัฐ ซี ดี ซี เนี่ยรายงานนะว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยมีประชากรวัยผู้ใหญ่ในสหรัฐฉีดวัคซีนครบนะฮะ สองโดส เจ็ดสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้านับพวกที่ฉีดเข็มบูสเตอร์แล้วเนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และในเวลานี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ ทางการก็ได้ผ่อนคลายนะฮะ มาตรการต่างๆ รวมทั้งเรื่องสวมหน้ากากด้วยนะครับ คุณนิติการ
นั่นก็เป็นประเด็นโควิดที่นำมาฝากกันสั้นๆนะคะ ไปเรื่องของภาวะโลกร้อนกันดีกว่า มีรายงานล่าสุดจากทางองค์การสหประชาชาติเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็เป็นคำเตือนให้รัฐบาลต่างๆทั่วโลกมีการเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ด้วยใช่ไหมคะ คุณคมสันคะ
ครับองค์การสหประชาชาติหรือว่า UN ออกมาพูดชัดเจนนะครับว่าผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครับมีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากขึ้นแล้วก็ประเทศต่างๆควรที่จะรับมือเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนครับ ที่ผ่านมาครับมีการประชุมของผู้นำระดับโลกที่เมืองกลาสโกว์นะครับประเทศสกอตแลนด์หลังจากนั้นคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลนะครับว่าด้วยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศแห่งสหประชาชาติหรือว่า ไอ พี ซี ซี ครับนำเอารายงานออกมาเปิดเผยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สรุปใจความสั้นๆครับเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่คาดการไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับปรากฏว่าปัจจุบันนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วร้ายแรงแล้วก็มีวงกว้างมากกว่าที่ประเมินเอาไว้ ต้องย้อนกลับไปดูรายละเอียดของข้อตกลงปารีสปี สองพันสิบห้า นะครับขององค์การสหประชาชาติครับข้อตกลงนี้ตั้งเป้าไว้ให้อุณหภูมิของโลกนั้นร้อนขึ้นไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสเมื่อเทียบกับยุคก่อนอุตสาหกรรม ตัดภาพมาวันนี้ครับผู้เชี่ยวชาญบอกว่าโลกร้อนขึ้นไปแล้วนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสแล้วก็ก๊าซคาร์บอนครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อุณหภูมิเกินกว่าที่คาดไว้โดยเชื่อว่าจะทะลุ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสภายในปี สองพันสามสิบ ทางด้านเลขาธิการใหญ่ของ UN นะครับแอนโทนิโอ กูเทเรสครับบอกว่าที่ผ่านมาบรรดาผู้นำโลกล้มเหลวในเรื่องของการจำกัดก๊าซคาร์บอน เขาชี้ว่าจำเป็นจริงๆนะครับที่จะต้องลงทุนเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเพื่อที่จะมีเทคโนโลยีครับมารองรับเกี่ยวกับปัญหาของมลพิษ ส่วน ไอ พี ซี ซี ครับคาดว่าผลลัพธ์ที่เลวร้ายมีอยู่มากมายครับอย่างเช่นภายในปี สองพันหกสิบ ชาวแอฟริกันมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านคนครับจะตกอยู่ในความเสี่ยงเกี่ยวกับปัญหาน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น ส่วนในปี สองพันห้าสิบ ครับประชากรในประเทศที่มีรายได้ต่ำประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านคนจะต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงด้านอาหารพูดง่ายๆครับประเทศไหนยากจนอาจจะไม่มีอาหารที่เพียงพอนะครับ และในภาพรวมผู้คนทั่วโลกประมาณ หนึ่งพัน ล้านคนครับอาจจะต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติอย่างเช่นอุทกภัยรวมไปถึงพายุโซนร้อน โดยสรุปฮะ สหประชาชาตินะครับคาดหวังว่ารายงานฉบับนี้จะออกมากระตุ้นให้กลุ่มผู้นำทั้งหลายครับขยับตัวแล้วก็ใส่ใจประเด็นอุณหภูมิของโลกเพิ่มมากขึ้นก่อนที่จะสายเกินไปครับคุณนิติการครับ
นั่นก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นโลกนะคะที่เราก็เรียกว่าละเลยเพิกเฉยไม่ได้นะคะ เอาละค่ะมาส่งท้ายกันด้วยเรื่องราวเซอร์ไพรส์นะคะในวงการอเมริกันฟุตบอลกันต่อเพราะว่าทอม เบรดี้ซึ่งก็ประกาศเอ่อ retire ไปได้ประมาณสี่สิบวันบอกว่ากลับมาไม่ retire แล้วนะคะแล้วก็กลับไปเล่นกับทีม Tampa Bay Buccaneers อีกครั้งนะคะในฤดูกาลที่ ยี่สิบสาม ของเขาโดยทอม เบรดี้เองเนี่ยตัดสินใจโพสต์ข้อความใน Twitter และ Instagram บอกว่ายังมีภารกิจที่ยังไม่เสร็จสิ้นคือมีประเด็นที่ยังค้างคา unfinished business อยู่นะคะแล้วบอกว่าตลอดช่วงสองเดือนที่ผ่านมาก็เริ่มที่จะตระหนักได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยควรจะไปเล่นอยู่ในสนามคือไม่อยากจะเป็นผู้ที่นั่งชมอยู่บนอัฒจันทร์แน่ๆคือบอกว่า retire อะ retire แน่แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะคะโดยหลายคนก็จับตาเพราะว่าทางเบรดี้นั้นประกาศ retire ไปเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์หลังจากที่บอกว่าอยากใช้เวลากับครอบครัวมากนะหลังจากที่ทุ่มเทกับฟุตบอลมาโดยตลอดแต่ปรากฏว่าตัดสินใจเปลี่ยนใจหลังจากที่บินลัดฟ้าไปอังกฤษไปชมการแข่งขันฟุตบอลระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่อังกฤษแล้วเบรดี้เนี่ยก็นั่งอยู่เคียงข้างกับครอบครัวเกลเซอร์ซึ่งเป็นเจ้าของสโมสรแมนยูกับทีมบัคคาเนียสด้วยนะคะซึ่งหลังจากนั้นหนึ่งวัน เบรดี้ก็เลยประกาศเลยว่าเออจะเลิก retire แล้วก็สร้างความประหลาดใจแล้วก็ดีใจให้กับวงการกีฬาทั่วโลกนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีนักกีฬาระดับตำนานเลยนะคะที่เคยประกาศ retire แล้วก็ไม่ retire อีกต่อไปอย่างเช่นกรณีของยอดนักบาสเกตบอลไมเคิลจอร์แดนด้วยและไม่เพียงแค่เบรดี้ที่กลับมาบัคคาเนียสนะคะร็อบกรอนคาวสกี้ซึ่งก็เป็นคู่หูของเบรดี้มาโดยตลอดตั้งแต่เพเทรียสเนี่ยก็กลับมาเล่นต่อด้วยเช่นกันแล้วก็กลับคืนรังบัคคาเนียสด้วยเช่นกันก็ลุ้นกันนะคะว่าเบรดี้นั้นจะเดินหน้าสร้างสถิติอะไรอีกบ้างในฤดูกาลที่ ยี่สิบสาม ที่จะมาถึงของเขาอะนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะทั้งสาระแล้วก็จบด้วยเรื่องราวของกีฬาวันนี้สำหรับคุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะและติดตามข่าวสารที่น่าสนใจต่างๆได้ทุกช่องทางของ VOA Thai ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านและคุณผู้ชมด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ